สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะ คุณได้2คทาเขาได้เลเวอร์นะคะ อันนี้ถือว่าไพ่ดีมาก ถ้าเป็นเรื่องงานก็เด่นทั้งคู่เลยนะคะมีอนาคตที่ดีนะคะ ได้รับความร่วมมือนะ ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยเมย์มองว่าน่าจะพูดคุยกันถึงเรื่องของการวางอนาคตร่วมกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ อาจจะมีcommitment ที่ดีมากขึ้น ถ้าแต่งงานกันแล้วก็อาจจะหมายถึงการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ความก้าวหน้าของครอบครัว ความมั่นคงอะไรต่างๆ ถ้าเกิดใครที่มีปัญหากันนะคะ มองว่าช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยมันเป็นแค่ช่วงเวลาที่เป็น challenge นะคะ พลังงาน not the right time ขึ้นมา แต่ช่วงนี้เนี่ยจักรวาลบอกว่าคุณทั้งคู่เนี่ยมีพลังงานที่เป็นบวกแล้ว ถ้ามีปัญหาก็ให้เคลียร์ใจกันได้เลยนะคะ Release your ex ก็หมายถึงการปล่อยวาง การปลดปล่อยตัวเองแล้วก็คนรักออกจากความทุกข์ การให้อภัยกันนั่นเอง คนโสดสนิทมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่นะคะ ยังไงก็ลองเปิดใจดูนะ